สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ สวัสดีครับ ID RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เหมือนเดิมเนาะแต่ทหารที่ผมใช้ก็เป็นปู่เจวอลลูกไฟบาบาเลียนธนูนะครับผมเพิ่งรู้นะว่าตอนนี้ clan ผมติดอันดับ top ของประเทศอยู่นะ จากที่เพื่อนบอกนั่นแหละโอ้ขึ้นมาถึงอันดับ2ของประเทศเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูไม้แรกของวิดีโอนี้แล้วก็ของวันนี้กันเนาะ ชึบ บ้านหลังนี้ตึ๊บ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  โอ้เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะ อ่ะลองดูนะครับ เหนื่อยแต่ต้องลองนะ จริงๆเข้าตรงนี้มันโดนหน้าเต่านะแต่ผมก็จะลองดูเนาะเพราะถ้าเกิดมันไปตรงนู้น มันใกล้บ้านไปหน่อยอ่ะในมุมผมนะ มันจะใช้รถไม่ค่อยคุ้มนะครับ ปึ๊บตรงนี้ โอเค เอ้าอะไรครับเนี่ย มือไปโดนเฉยเลยนะ กลายเป็นเสียน้ำยาล่องหนฟรีไปขวดหนึ่งครับ โอเค โอ้โหแล้วก็เข้านี้ด้วยใช้หมดไปเลยน้ำยาล่องหน ปู่ผมเดินสดเลยนะรอบนี้ เพราะมันดันเข้าเนาะ ถ้าไม่เข้าผมก็จะไม่ใช้นะ ปึ๊บ ปูตามด้วยบอลลูนใช่แล้วก็นางฟ้านะครับ ขโมยลงนี้ได้ super barbarian ลงฝั่งนี้นะครับ เจ๊กด skill King Queen นะครับ golem พ่อมดฝึกหัด ระเบิด รถ หนี ระเบิดนะครับโอเคบอลลูนให้ปูอีกหนึ่งเนาะ นักล่าค่าหัวไปช่วยเจ๊ผมหน่อย โอเคสวย หนีไปอีกสองนะ บอลลูนให้ปูนะครับ ผมจะเขย่าตรงนี้ละ คิงจริงอยู่ในจุดที่กด skill สวยแล้วนะ ผมกด skill เลยนะครับ โอเค กด skill queen เลยนะ โยนนะครับ ตุ้ม มะม่วงให้ปู่นะ เขย่าตรงนี้ทิ้งไป บาบาเลียนธนูนะครับระเบิด โอเคมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนะ ผมโถมมะม่วงลงนี้เลยเนาะจึ๊บ ไป ลงตัวกันนะครับตึ๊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 บ เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมน่าจะได้3แล้วนะเพราะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายฮีโร่ของผมได้แล้วนะตอนนี้ เรียบร้อยครับบาบาเลียนธนูที่ลงไปตายหมดเลย ยังเหลืออยู่โอเคเรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ผมก็ได้3ดาวนะครับผม โอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะบ้านหลังนี้ โอ้เข้าหน้าเต่าอีกแล้วเหมือนเป็นไม่ เข้าหน้าเต่าอีกแล้วโอเค ปึ๊บเตรียมล่องหนนะครับ ปึ๊บโอเค ปืนนี่ยิงแรงอยู่นะไอ้ปืนผสมเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ รู้สึกว่าละลายดีเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอเค แต่รอบนี้เราไม่เหมือนแปลนเมื่อกี้เนาะแปลนเมื่อกี้มันไหลไปจนเสามรณะเลยนะ ใช่ไหม น่าจะแปลนใกล้ๆกันนะทรงใกล้ๆกันเนาะ รอบนี้ไม่เหมือนกันนะครับล่องหนไป โอเค ปึ๊บ ผมเตรียมรีคอร์ละไม่อยู่ละ เอาปู่ลงฝั่งนี้นะครับ ตามด้วย ยังไม่ตามดีกว่านะ เพราะถ้าเกิดผมลงบอลลูนใช่ไหมบอลลูนมันจะดึง อันนั้นไปนะครับแต่ผมลงบอลลูนแถวนี้แหละแล้วก็นางฟ้านะ โอเค Super Barbarian ลงฝั่งนี้นะครับ โอเคกด skill บาย King Queen Golem ไปนะครับปึ๊บ ระเบิดเนาะ ขโมย รถหนีระเบิดนะครับ ผมเขย่ากำแพงชั้นนี้แล้วกันปึ๊บ บาบาเลียนธนูนะครับขโมยไป บอลลูนให้ปู่นะ ลองยาม่วง ผมลองหนตรงนี้ก่อนไม่ได้นะครับ จะโยนตรงนี้ ปึ๊บ เจ้าตรงนี้นะครับ กด skill king ได้เลยนะ ผมโถมน้ำม่วงตรงนี้ต่อเนาะ บอลลูนให้ปู่ไปอีกนะครับ บาบาเลียน ธนูนะ ชึบ กด skill queen ลงนักล่าค่าหัวไปนะครับจริงๆหมดแล้วนะ โอเค เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็น่าจะได้3แล้วเนาะ เวลาน่าจะทันอยู่นะ เหลือตัวเยอะขนาดนี้จึ๊บ ลงบาบาเลียนธนูไปนะครับเก็บข้างเลยเนาะ เรียบร้อยครับผมบ้านหลังนี้ผมก็ได้3ดาวนะ โอเคเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ เรียบร้อยครับผม โอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม <laughs> เสียงเหนื่อยนะ อะไรครับเนี่ย โอเคลงตรงไหนดีเนี่ย อ่ะตรงนี้แล้วกัน เข้าในไหม ภาวนานะครับเผื่อมันจะเข้าให้นะ ไม่รู้มันเข้าให้หรือเปล่านะครับ เผื่อไว้เฉยๆนะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เข้าก็เป็นกำไรไปนะครับ ไม่เข้าไง โอเค ปึ๊บโอเคครับ อ๋อต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ผมเอาปูลงฝั่งนี้ก่อน โยนเลยนะครับเขย่าอย่างนี้ ตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้าตรงนี้นะครับ ลงยาพิษตรงนี้ มีควีนนะครับโกเลมซูเปอร์บาเลียนเก๋ลงตัด หนีไป3ระเบิดรถไประเบิดไป1เขย่าตรงนี้ บอลลูนให้ปู ลองหนให้ปู ถมน้ำม่วงตรงนี้นะครับ กด skill king เลยนะตุ้ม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 ไปตรงนี้ โอเคสวย โอ้หมีไปอีก2ผมลืมลงหมีได้ไงเนี่ย ถมน้ำม่วงนี้ครับ ไปลงตรงนี้ไป นักล่าค่าหัวไปตรงนี้ครับ อันนี้ก็ฮิวกันวุ่นวายเลยนะ ไปกด skill นะครับ Barbarian ธนู ขโมยนะครับ Barbarian นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลง ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ ลงตรงที่คิดว่ามันยิงได้กันนะ โอเคสวยครับ สวยสวยสวย Barbarian ได้แล้วนะ เก็บธนูขโมยนะครับผม เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมน่าจะได้3แล้วนะครับ เพราะไม่มีป้อมไหนที่จะทำลายผมได้แล้วนะตอนนี้ ป้อมนี้ก็จิ๊บจิ๊บนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับ โอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม บ้านหลังนี้โอ้โหแปลนนี้อีกอะ แปลนนี้ผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยจริงๆครับ มา ไม่ชอบแต่ก็หนีไม่ได้เนาะเจอก็ต้องตีนะครับ ชอบโยนพลาดนะแปลนนี้ผมอะ โอเค มา ในเมื่อมันเจอให้ทำยังไงครับก็ต้องตีดีครับ มา ผมเตรียมรีคอร์แล้วนะ โอเคเกือบไป ปูลงฝั่งนี้นะครับตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้าเนาะ ลงยาพิษตรงนี้หน่อยจึ๊บ สวย น่าจะใกล้สุดแล้วมั้งลองดูนะ โอเคใกล้สุดแล้ว สวยครับ ลง บอลลูนก่อน โกเลมนะครับคิงควีนไป จึ๊บอันนี้3 Super Barbarian ตรงนี้เจ๊ลงตัดนะครับ นักล่าค่าหัวไป โอเคได้อยู่ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวดูหมีแล้วนะโอเคลงหมีไปเลี้ยงต่อเลยนะครับ ลงรถตรงนี้นะระเบิด บอลลูนให้ปู่นะครับ ปู่เราต้องดูแบบใกล้ชิดนิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปเจอเจ๊นะครับ ลงน้ำม่วงเลยนะปึ๊บเพราะมันจะเจอสองอย่างเลยนะ เจอทั้งเจ๊เจอทั้งอะไรนะ ทั้งเครื่องยิงหินนะครับโอเค เฮ้ยคิงเอางั้นจริงดิ คิงให้ติดกำแพงงั้นเหรอ แล้วผมก็ ต้องกดรถออกมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมากด skill คิงตรง X-Bow นะครับ โอเค ตรงนี้แหละ กด skill queen ได้เลยนะ ผมลง barbarian ธนูตรงนี้เลยนะครับเจ็บบอลลูนให้ปู่นะครับ ธนูตรงนี้ barbarian โอเค ไปขโมยไป barbarian ไปนะครับ ธนูไปนะ เรียบร้อย สุดยอดนะครับ เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวนะ ปึ๊บลงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ โอเคครับมาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันเนาะ บ้านหลังนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บผมว่าผมต้องตัดบนนะ ตัดบนปุ๊บตัวออกนอกไม่เข้าในนะ ตัดตรงนี้ก็ออกนอกนะครับ ออกนอกทุกทางเลยนะ เอายังไงดีครับเนี่ย ไปทางไหนแปลนนี้มันเป็นแปลนกันเจวอล์กเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แปลนกันเจวอล์กเหรออ่ะผมก็จะ ลองดูนะ ที่รู้ว่าเป็นแปลนกันเจวอล์กเพราะว่าลองดูนะครับ ป้อมมันรอบนอกหมดเลยเนาะเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมกันรอบนอกหมดนะครับ มันไม่เข้าในนะ นอกจากเราจะยอมเสียน้ำยาล่องหน1ขวดนะครับ เพื่อล่องหนดักให้มันเข้าไปด้านในเนาะ อ้าว มีเหลือง ใจผมอยากได้อินโฟโนเส้นเดียวอะได้ไหม ไปให้หน่อยได้ไหมนั่นละ ตรงนั้น โชคดีนะโชคดีที่ อะไรนะเจ้าชายเขามาดึงให้ตัวเราเข้าในนะ โอเคผมเตรียมดีคอนะครับ จึ๊บ ลงปูฝั่งนี้นะ ตามด้วยบอลลูนแล้วก็นางฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูปูก่อนผมจะลง super barbarian ด้านนี้เจ๊ตัดตรงนี้นะครับ King Queen นะครับไปเลยจึ๊บ golem หมี น่าจะโอเคแล้วนะเนี่ยเอาหมีแตกไวนะ บอลลูนให้ปูนะครับเดี๋ยวจะพลาดพังนะ ระเบิด แล้วก็ระเบิดนะครับรถ หนีไปอีก2นะ สวยสวยสวย เขย่าตรงนี้นะครับ ปูผมลงน้ำม่วงเลยก็ได้นะเนี่ยไม่ลงเลยอ่ะ ปูผมโยนเลยนะครับโยนตรงนี้ตัดไปเลยนะ ให้ตัวมันลงน้ำม่วงให้ปูนะครับ โอเคปึ๊บ ลงบอลลูนให้ปู่นะครับบาบาเลียนธนูตรงนี้เนาะ ผมกะให้คิงผมเดินเข้าไปตรงนู้นอะ ตรงบ้านช่างนะครับเนี่ยบ้านช่างเนี่ยมันจะได้ตัดกำแพงได้หลายจุดนะ โอเค โอเค ถึงบ้านช่างแล้วเรากด skill นะครับ เห็นไหมมันจะตัดกำแพงได้หลายจุดนะครับ ทีเราจะได้เดินไปทั่วเนาะ กด skill queen เลยนะครับ ลง barbarian ธนูได้แล้วนะ ปึ๊บลงให้หมดเลยนะปึ๊บ barbarian ธนูนะครับ นักล่าค่าหัวไปเรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็ได้3ดาวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีประชาสัมพันธ์เนาะว่าผมไลฟ์ส่วนใหญ่จะไลฟ์เกือบทุกวันนะครับช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มเนาะถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์สดผมก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างที่ผม ปักไว้ให้นะครับผมยังไงพบกันวิดีโอหน้าแล้วกันครับผมวิดีโอนี้สวัสดีครับผม